สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมากินข้าวกันจ้า กินข้าวซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มา มา ข้าวของเฮาก็คือ ป่น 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 กับผักสดๆ ผักปลอดสารพิษ นี่ล่ะจ้า ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า นี่ หน้าตาป่น แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะทุกคน ไข่ต้มเพื่อสุขภาพนะคะทุกคน แต่อันนั้นก็หมูปิ้งไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามีไว้ประดับเฉยๆ ก็ไม่ค่อยกินหรอกค่ะทุกคน ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเหนียวร้อนๆ นี่แหละจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับผักสดๆ ผักโขม ผักเขือ ผักกวางตุ้ง มะเขือม่วง มะเขือเขียว มีหมด อยากได้อะไรก็จัดไปเลยค่ะ อันนั้นก็คือแมงสะดิ้งนี่พี่น้อง ดักแด้ได้พี่น้อง กินกับป่นแซ่บๆ จ้า มาเด้อ น้ำลายไหลเลย น้ำลายไหลพี่น้อง อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มาค่ะ ถึงเวลากิน ถึงเวลาชิมแล้วค่ะทุกคน โอ้ แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย คุยลงไป คุยลงไป เคี้ยวลงไป ผักมุมกับยำ ลึดลึดลึด ยำลึด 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 แซ่บพี่น้อง อย่างอีแซ่บปานนี้ นี่ผักสดๆ นี่ จับป้อมลงไปเลยจ้า แบบนี้เลยแหละค่ะทุกคน อร่อยจ้า